การปะทะกันของกองกำลัง PDF กับกองทัพเมียนมาดุเดือดมากที่สุดในเวลานี้ ต้องยกให้พื้นที่เมืองกะเล ภาคสกาย หลังเปิดฉากสู้กันแบบปิดหมู่บ้านปะทะกันมานานร่วมเดือน โดยกองทัพเมียนมาและ PDF ต่างเสียชีวิตหลายคน แต่กองทัพเมียนมาเสียชีวิตมากกว่า100 นาย ซึ่งเหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากกองทัพเมียนมาบุกจับ PDF หญิง 9 คน ทำให้กองทัพ PDF ในกะเล ภาคสกาย เปิดฉากช่วยเหลือตัวประกัน นี่คือภาพการฝึกยุทธวิธีรบของเหล่าบรรดากองกำลังป้องกันประชาชนหรือ PDF ของรัฐบาลแห่งชาติ NUG จับมือกับเหล่ากองกำลังชาติพันธุ์ ซึ่งเวลานี้หลายสมรภูมิปฏิบัติงานจริง ผลการปะทะไม่ธรรมดา เมื่อทหารเมียนมาเสียชีวิตจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ในสงครามกลางเมืองที่บานปลายทุกพื้นที่ ที่สำคัญกระทรวงกลาโหมของไทย แจ้งเตือนหน่วยงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดน เฝ้าระวังการสู้รบตามแนวชายแดนไทยเมียนมาที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นหลังช่วงสิ้นฤดูฝน รวมไปถึงการห้ามซื้อขายอาวุธสงคราม ผ่านชายแดนไทย โดยเฉพาะอาวุธปืนและเครื่องกระสุนของหน่วยงานราชการ ขณะที่ภาพรวมเมียนมาเวลานี้ถูกด้อยค่าจากเวทีโลก โดยเฉพาะเวทีอาเซียนเอง ไร้ผู้นำรัฐบาลเมียนมาใน2เวทีใหญ่ล่าสุดของเหล่าชาติพันธมิตร อย่างไรก็ตาม ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้แทนจีน ญี่ปุ่น และรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย เดินทางไปพบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลกองทัพเมียนมา ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ PDF ในเมืองกะเล ภาคสกาย
ပြောက်ကျား အဖွဲ့ကဒီ PDF ကောင်စီတပ် ဖွဲ့ဝင်တွေက
ที่ผ่านการฝึกฝน การใช้อาวุธ
ဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲ ပြောပြပေး ပါ။
ภูมิประเทศ และยุทธวิธีการโจมตีการถอยร่น
ပါပါတယ်ဗျ။ သူတို့ကကာ ခွဲ လိုက်ပါတယ်
เพื่อให้มีความพร้อมเมื่อต้องออกไปปฏิบัติงานจริง
ကာခွဲလိုက်တဲ့ အချိန်မှာ သူ
ล่าสุดกลางเดือนพฤศจิกายน 2564 กองกำลัง PDF เมืองกะเล ออกปฏิบัติการกระจายกำลังโจมตีกองทัพเมียนมา
သူတို့လာတဲ့ လမ်းတစ်လျှောက် မှာကိုမင်း စိုးက လမ်း လျှောက် ထားတယ် ဟုတ်လား။
ที่เข้ามายึดหมู่บ้านหลายแห่งในเมืองกะเล
ဟုတ်ပါတယ်ဗျ ဟုတ်ပါတယ်ဗျ
รวมถึงก่อเหตุโจมตีฐานที่มั่นของ PDF
ကျွန်တော်တို့12 ရက်မြောက်လောက်မှာ ဆိုတော့ကျွန်တော်
ซึ่งมีกองกำลังราว 20 คน จับกุม PDF หญิงไป 9 คน ทำให้กองกำลังรวมทีมกันกว่า 5 กลุ่ม คือกะเล PDF Chin National Defense Force หรือ CNDF Chinland Defense Force หรือ CDF Ranger กะเล Defense Force หรือ RKDF และกลุ่มต่อต้านชุมชนอื่นๆ ต่อสู้กับกองกำลังรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือสมาชิก PDF ที่ถูกจับกุม เหตุการณ์นี้ทหารเมียนมาอย่างน้อย 20 นายเสียชีวิตในการสู้รบ และมีการปิดล้อมทหารเมียนมาในหมู่บ้าน ทำให้กองทัพเมียนมาต้องส่งเฮลิคอปเตอร์มาสนับสนุนโจมตีกลุ่มรวมดาว PDF นอกจากนี้ยังมีการระดมปืนใหญ่ยิงเข้าใส่ PDF และกองกำลังทั้ง 5 กลุ่ม โดยในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีทหารเมียนมาเสียชีวิตจากการปะทะในภาคสกาย ภาคมะแก่ว และรัฐชินกว่า 120 นาย ซึ่งมีนายทหารระดับผู้บังคับกองพันและเจ้าหน้าที่ระดับสูงถูกสังหาร ขณะที่เหล่ากองกำลังต่อต้านพลเรือนเสียชีวิตไป 15 นาย และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกจำนวนหนึ่ง ทางนี้กองทัพเมียนมายังคงประจำการอยู่ในพื้นที่มากกว่า 3,000 นาย โดยได้ปล้นทรัพย์สินและเผาบ้านเรือน รวมถึงเริ่มมีรายงานการก่อความรุนแรงทางเพศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตมะแก่ว ภาคสกาย และรัฐชิน พื้นที่ทั้งหมดอยู่ภายใต้การโจมตีของรัฐบาลทหารเมียนมา นอกจากนี้ยังรวมไปถึงรัฐฉานและรัฐคยา ทางนี้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างเร่งฝึกกองกำลังป้องกันประชาชนที่นับวันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย โดยนอกจากความแข็งแกร่งทางร่างกาย ความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธแล้ว ยังมีการเพิ่มทักษะยุทธวิธีการรบในเมือง การปฏิบัติการรบระยะประชิดให้แก่กองกำลัง PDF ด้วย เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์การสู้รบในเวลานี้ที่สมรภูมิส่วนใหญ่คือในเขตเมืองในแต่ละพื้นที่ เรียกได้ว่าเวลานี้กองกำลังชาติพันธุ์รวมเป็นเนื้อเดียวกันกับกองทัพภาคประชาชน เพื่อต่อกรกับศัตรูคนเดียวกัน คือกองทัพเมียนมา มีการอัดวิดีโอแสดงจุดยืน พร้อมทั้งกำลังทหาร ไม่ต่างจากสถานการณ์การสู้รบในสงครามกลางเมืองของตะวันออกกลางในหลายประเทศ
ဒေါ်လူညာချုံယောကလာပါရာဘွားကလူအကပကဝပပွားကလူ
ด้านพลเอกคงชีพตันตวานิช โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ทุกเหล่าทัพ กอรมน และตำรวจ โดยเฉพาะกองกำลังป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางน้ำ เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยได้มีการประสานการทำงานร่วมกับจังหวัดชายแดน เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ให้เป็นไปตามหลักสากล ควบคู่กับการป้องกันควบคุมโรคเข้มข้นในพื้นที่ นอกจากนี้ให้จับตาเฝ้าระวังสกัดกั้น และทำลายกระบวนการค้าอาวุธสงคราม ตามแนวชายแดนที่มีความเคลื่อนไหวมากขึ้น โดยทุกหน่วยต้องกวดขันเข้มงวด มาตรการรักษาความปลอดภัยคลังอาวุธของหน่วยทหารและตำรวจ เน้นย้ำต้องไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ขณะที่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ทูตพิเศษจีน ทูตพิเศษเพื่อความปรองดองในเมียนมาของญี่ปุ่น และรองนายกรัฐมนตรีของไทย เดินทางไปพบปะหารือกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลเมียนมาที่กรุงเนปิดอว์โดยไม่มีการแถลงข่าวออกมาแต่อย่างใด โดยนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย เดินทางไปที่กรุงเนปิดอว์เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน และได้พบกับผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา แต่ถือเป็นผู้แทนต่างชาติเพียงคนเดียวที่มีตำแหน่งในรัฐบาลเดินทางไปพบกับผู้นำเมียนมา พร้อมทั้งระบุว่านอกจากการหารือที่ละเอียดอ่อน ยังมีการนำสิ่งของบริจาคน้ำหนักรวมกว่า 17 ตัน มอบให้กับเมียนมาเพื่อเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ขณะที่ซุนกัวเฉียงทูตพิเศษด้านกิจการอาเซียนของจีน เดินทางมายังเมียนมาเป็นครั้งที่ 2 นับตั้งแต่เมียนมารัฐประหาร ส่วนรัฐบาลญี่ปุ่นได้มอบหมายให้นายโยฮิอิ ซาซาคาวะ ทูตพิเศษเพื่อความปรองดองในเมียนมาเดินทางพบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ หารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบัน กระบวนการสันติภาพในเมียนมา รวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือของญี่ปุ่นต่อเมียนมา โดยหม่องหม่องออน รัฐมนตรีสารสนเทศของเมียนมาระบุว่าเมียนมากำลังวางแผนที่จะกลับมาเปิดด่านพรมแดนทางบก ซึ่งติดกับไทยและจีนภายในเดือนมกราคม ปี 2565 หลังจากนั้นเมียนมาจะวางแผนเริ่มเปิดให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์ระหว่างประเทศอีกครั้ง ทั้งยังระบุว่ารัสเซียจีน และนักลงทุนภาคเอกชนของอินเดีย ต้องการให้เมียนมากลับมาเปิดพรมแดนประเทศอีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามข้อตกลงต่างๆร่วมกัน ทางนี้การประชุมสุดยอดจีนอาเซียนสมัยพิเศษ ฉลองครบรอบ 30 ปีความสัมพันธ์จีนอาเซียน ซึ่งเป็นการประชุมแบบเสมือนจริงผ่านระบบออนไลน์ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ระบุว่าจะช่วยส่งเสริมความสงบสุข ความมั่นคง และการพัฒนาในระดับภูมิภาค ทั้งยังระบุว่าจีนไม่คิดที่จะครองความเป็นใหญ่ หรือใช้ข้อได้เปรียบของประเทศขนาดใหญ่ เพื่อรังแกประเทศที่เล็กกว่า และจะทำงานร่วมกับอาเซียน เพื่อกำจัดปัญหาการแทรกแซงจากภายนอก ซึ่งจีนและอาเซียนได้ขจัดสัญญาณการเกิดสงครามเย็นไปแล้ว และตอนนี้ได้เสริมสร้างความมั่นคงอย่างมีเสถียรภาพ อย่างไรก็ตาม การประชุมสุดยอดดังกล่าวเปิดฉากขึ้น โดยไร้เงาตัวแทนจากเมียนมา แต่ยังไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนในประเด็นนี้ และโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมายังไม่มีการออกมาตอบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ก็ไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จัดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม 2564 เนื่องจากรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ยอมปฏิบัติตามหลักฉันทามติ 5 ข้อ ตามที่เคยให้ไว้กับอาเซียน อย่างไรก็ตามรัฐบาลเงาเมียนมาหรือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ NUG ได้เปิดขายพันธบัตรระดมทุนโค่นล้มรัฐบาลทหารเมียนมาเป็นวันแรก ระดมทุนแล้วได้เงินกว่า 208 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการระดมทุนเพื่อใช้เป็นงบประมาณในการโค่นล้มระบอบการปกครองของเมียนมาที่นำโดยพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศเมียนมาทั้งสถานการณ์การเมือง การสู้รบภายในประเทศ ที่นับวันจะยิ่งไร้ความสงบมากยิ่งขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านเมียนมาเริ่มสานต่อความสัมพันธ์แบบระมัดระวังในทุกประเด็นที่ละเอียดอ่อน